สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจกรรมโยคะมหาสนุก กิจกรรมโยคะที่คุณครูนำมาฝากเด็กๆในวันนี้ขอเสนอค่ะ ไม้กระดานนั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปทำกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลย
เลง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 
พิมพ์พิมพ์ทำอะไรอยู่นะ
ก็กำลังทำท่าม้ากระดานอยู่ไงล่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเรียกว่าไม้กระดานต่างหากล่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเรียกว่าม้ากระดาน
เดี๋ยวฉันจะทำท่าไม้กระดานที่ถูกวิธีให้เธอดู แล้วเธอจะรู้ว่ามันเรียกว่าอะไรกันแน่
ได้เลยงั้นเธอทำให้ฉันดูเลย
ไปกัน
ไป
เย้
ให้เด็กๆนอนคว่ำหน้าไปกับพื้น วางฝ่ามือทั้งสองข้างแนบพื้น แล้วยกลำตัว แขนตึง แล้วนับหนึ่งถึงห้า นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เด็กๆลองทำตามดูนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ลองทำพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กิจกรรมโยคะที่คุณครูนำมาฝากเด็กๆในวันนี้ เด็กๆอย่าลืมไปฝึกทำกันด้วยนะคะ รบกวนผู้ปกครองถ่ายคลิปวิดีโอ ส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ